เอาเฮาพามาสรุปเลขไทยเนาะ สรุปเลขไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเก้า สองพันหกสิบสี่ เลขไทยให้เด่นไปที่ สี่ กับ สาม เรียงให้ไปสะห้า หก แปด เก้า เนาะ จับใส่ยังไงนี่ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผม อ่า ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเนาะ เอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะ มี ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า เนาะ แปด เก้า แล้วแต่พี่น้องเนาะ เราจะมาพาสรุปเนาะ อ่ะ ทีนี้เจาะจับให้เนาะ มี สาม ห้า หก ห้า แปด หก แปด เก้า ห้า เก้า เนาะ อ่า ผมเน้นไปที่ตัวนี้วันนั้นเนาะ ผมเน้นไปที่ตัวนี้ ผมเน้นไปที่ สาม ห้า กับ หก ห้า เนาะ ทีนี้เลขสามตัวให้ไป ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ อ่า สี่ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด หก ห้า เนาะ อ่า เลขสามตัวให้ไปสี่หางเนาะ ถ้าใครชอบ อ่า ถ้าใครชอบรูด รูดหกตัวเดียวเนาะ ผมบอกรูด รูดหกตัวเดียวบนล่างเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเลขออกวันที่ สิบหก เดือนเก้า สองพันหกสิบสี่ เลขไทยเนาะ เลขที่ออกได้แก่หมายเลข เก้า สาม ห้า เก้า สาม ห้า สองตัวล่างออก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ อ่า ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะ สาม ห้า เนาะ สาม ห้า เน้นให้เข้าเต็มๆ เข้าสามตัวเลย เข้าสามตัวเนาะ เข้าสามตัวตัวนี้ อ่า เก้า สาม ห้า เนาะ อ่า เข้าสามตัวเลยเนาะ ถือว่าถ้าใครจับถูกเนาะ จับได้สามตัวก็ดีใจนำเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้ก็มาด้วยกัน นี่มาด้วยกันเนาะ อ่า ถือว่าเข้าเลยเนาะ เข้าหมดเลยเนาะ เข้านี้ อ่า น่า สาม ห้า เนาะ ได้สามตัว เก้า สาม ห้า เนาะ ถ้าใครจับถูกก็ได้ไปเลขแค่มีหกตัวเนาะ เลขไทยของเราเนาะ สองตัวล่างออก เก้า ศูนย์ เลขศูนย์เราไม่มี เรามีแต่เก้า หลุดไป อ่ะ ล่างหลุด เข้าสามตัวบนเด้อ เลขไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเก้า สองพันสิบสี่ เนาะ สรุปคร่าวๆ เข้าสามตัวบนเนาะ ดีใจด้วยกับคนที่ถูกกับคนที่เฮงๆเนาะ ดีใจนำนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราไปดูแนวทาง เราไปเอาแนวทางวันที่ หนึ่ง เดือนสิบ สองพันหกสิบสี่ กันเลยเนาะ ไป ไปเอากันเลยพี่น้องเรา อ่ามาแล้วเนาะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันที่หนึ่งเดือนสิบสองพันหกสิบสี่เลขไทยเนาะมาแล้วจ้า เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งเรียงให้ไปสอง สาม ห้า หกจับใส่ยังไงนี่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมีสอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ห้า หกแล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้ผมเจาะจับให้บอกไว้ก่อนว่างวดวันที่หนึ่งเดือนสิบ เลขสวยทุกตัวคัดออกยากเนาะหรือว่า คัดยากคัดออกมาได้ยากมากเนาะอ่าวันที่หนึ่งเดือนสิบเนาะเลขสวยทุกตัวเลยเนาะอ่ะ ผมให้ไปห้าหางเหมือนเดิมเนาะให้ไปเจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หกเน้นไปที่สาม หนึ่งกับเก้า หกเนาะถ้ามันจะมาได้เนาะคิดว่ามันจะมาเนาะคิดว่าผม เอาที่ผมผมชอบที่สุดเลยเนาะมาให้เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเนาะ เลขสามตัวให้ไปสี่ เก้า หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งอ่า เน้นเลยเนาะเน้นไปที่ตัวนี้ แป๊บหนึ่งเนาะ ผมจะเน้นไปที่ ตัวนี้ กับตัวนี้ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่งเนาะอ่า บนล่างเหมือนกันเนาะนี่เนาะบนล่างเหมือนกันเลยเนาะเลขไทยวันที่หนึ่งเดือนสิบสองพันหกสิบสี่ขอให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงจ้า